สองนาฬิกาองศาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิหนึ่งร้อยห้าสิบห้าองศาเซลเซียส
ไม่ตาย
นิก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  โอ้นี่มึงผลักคลิปออกมาได้ด้วยเหรอเนี่ย
พอไว้
อ๋อโดนดึงว่ะ
มันเข้ามาข้างในโอ้โห
โอ้เดี๋ยวละ ไม่ไหว
PJY Gamer เสนอตอนลงแรงลาวิวฮีโร่ที่เกิดมาเพื่อปราบตัวโกง ให้เสียงภาษาไทยโดยลำโพง
ถ้าป่าไม่พังสักสี่สิบนาทีผมเกิดแน่
อยู่ได้อยู่
ถ้าป่าพังก่อนสี่สิบนาทีนี่คือแพ้เลยนะเกมเนี้ยจะบอกให้ หลักการคำนวณง่ายๆของเกมนี้ ไม่มีอะไรมาก เอ้ยโดนหัวนะ เราจะให้มังกรใหญ่เข้าไปนะ โอ้ มึงรู้ป่ะทำไมซูเปอร์แมนถึงต้องโหด
ทำไม
เพราะมันคือนัก
ทำไมถึงต้องมาอยู่
นักรบจีนอะไรไม่รู้ใน เอช โอ เค
แล้วก็นำมาปรับใน rov อะเหรอ
เออในเกม เอช โอ เค มันคือนักรบจีนที่แบบชื่อเสียงแบบเยอะๆเลยอะจำไม่ได้อะ อารมณ์แบบประมาณขงเบ้งหรือว่าอะไรพวกเนี้ย พอมันเป็นแบบนั้นอะมันก็เลยต้องแบบโหดไง เพื่อให้สมศักดิ์ศรีของของจีนอะ
แล้วเกี่ยวอะไรกับซูบะถ้างั้นนะ
โอ้โหไม่ตาย
เพราะมันเป็นฮีโร่เดียวกันเหรอ
ใช่มันเป็นฮีโร่เดียวกันความสามารถเหมือนกัน
คือคือที่แค่ patch ก่อนมันหายไปเลยไงพอปรับมาทีก็คือ ติด meta ไปเลยอะ
ฮีโร่มันควรแพ้ carry เว้ยแต่มันเสือกล้วง carry ได้มึงงงปะ คือตำแหน่งมันคือแบบ tank fighter อะไรพวกเนี้ยมันควรแพ้ carry อะแต่แบบ เฮียแต่ carry เสือกยิงแม่งไม่เข้าแล้วแบบแม่งฉีดทีเดียวครึ่งหลอด
คือกูมีแค่เจาะฟ้าชิ้นเดียวกูฆ่า carry ได้
อย่าตามกูมา ปล่อยกูไปอ่ะ
เมจคนนะเพราะเมจไม่ได้เข้ากลางเลย ถอยเลย ไปละโชคดี
ไอ้มันไม่ตายอ่ะนะ
น่าจะกด recover ขึ้นมามั้ง
มึงโกงเกินไปแล้วโอ้โหมันสุดตีนเลยว่ะไม่ตายได้ไงวะ
recover
เย็ดแค่ กูอยากให้ดาบสายฟ้ากลับมา
ลดราคา
บัฟอะไรก็ได้อะกูอะไรก็ได้อะความเร็วห้าหรือจะลดราคาก็ได้อะเหลือสักพันเหลือสัก หมื่นเอ้ยพันแปดห้าสิบกูก็ดีดีใจแล้วอะอะไรก็ได้อะสักนิดนึงเหอะเฮียมัน ว่ามันปรับเยอะเกินอะ กดพันนิดก็ไม่ลงก็ไม่ลงไอ้เหี้ย ซูเปอร์แมนแพทนี้ สุดยอดจริง ขอบคุณสิบดาวคุณสายรำครับ โอ้
จะตาย เอาที่สวย นั่นทีเดียวเอง
ได้อยู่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  คร
เฮ้ยันั่นทีเดียวเองอ่ะโชว์ไว้ให้เตะ
บ เอ้ยอ้าวไม่ใช่
ยังยัง
อันตีกูสิบวิวะไม่ได้ เฮ้ยมันจู๊กับวะน่ะหรือว่าอะไรวะน่ะ
ยังไม่กลับเลยยังไม่กลับเลยยังไม่กลับเลย ให้เตะเข้าไปโดนจับสรุป
โอ้นี่มึงผลักคลิปออกมาได้ด้วยเหรอเนี่ย
พอไว้
ลองโดนดึงว่ะ
มัดมือโอ้โห
โอ้ เดี๋ยวละ ไม่ไหว
เฮ้ยมาหลอดมา
เย้เย้
พระเอก
เย้ ไปครับ ในที่สุด ไอ้ไบร์ทแม่งก็ตายสักที แม่งรอดหลายรอบมากๆอ่ะ ทำบุญด้วยอะไร ขอบคุณสิบดาวคุณเจษดาครับสิบดาวคุณโจนะครับสี่สิบห้าดาวคุณปิยาธิดาครับขอบคุณครับ ซุป อ๋อกวนอูเออกวนอูใช่
ไอ้เนี่ย นึกถึงไอ้นี่เลยสัตว์
ใน นิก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 รอเชนรอเชนรอเชน สวย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ระวังขวาดึง
นึกถึงตอนเรียนเลยสัตว์
ฮะ
นึกถึงตอนเรียนที่มึงชอบเอากระดาษมาเป็นของเบ้งอ่ะ
เออ
ไอ้เหี้ยละ <laughs> โจโฉ ประมาณชิบหาย
นั่นแหละมันคือกวนอูใช่ไหมเพราะมันก็มันก็เลยแบบ เหมือนปรับให้มันโหดเท่ากันอะแบบ เออ ไอพวกแบบตัวละครแบบที่เป็นเทพของจีนอะไรเงี้ยจะแบบอ่อนไม่ได้ไง ยังไงดีวะกู สองนาฬิกาองศาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิหนึ่งร้อยห้าสิบห้าองศาเซลเซียสปัดขวาเพื่อหวังผล
โอ้โห เดี๋ยว
ปาดขวาเพื่อหวังผล ก็มาดิครับน้องๆ ถ้าเอ้ยถ้ากูกด skill สองแล้วกูเดินเดินเหยียบเทปกาวเนี่ยกูจะโดนปะ
ถูกจังหวะน่าจะไม่โดน บอกว่าบล็อกสกิลได้ถึง
ไม่แบบมันไม่ไม่ไม่แบบว่าแบบกูจงใจแบบกดแล้วเหยียบอะแบบไม่ไม่ได้มันไม่ได้ใส่มันไม่ได้ skill ใส่กูอะ โดน
โอ้โหกดล้าง
โห
เกี่ยวไม่ถึงด้วย
กวนอูนี่มันพิ้วจริงๆเลยนะ ซูเปอร์แมนมาชัวร์เลย ไม่มาวะ ไม่มาซะอย่างนั้น ฝั่งตรงข้ามไม่น่าจะเอ้ยมีแก๊กนี่ว่าซีซีฉับพลัน
โอ้โห เออ
จริงๆกูยังไม่ได้ปล่อยมังกรเลยวะ
เรากันได้
ปล่อยก่อนดีกว่าใจเย็นนะ ใจเย็นจ้าใจเย็นโอ้ยอ่าน่าจะไม่รอดเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย ทำไงต่ออะ
เราต้องเลี้ยงมังกร
<gasps> ทำไงต่อล่ะ
ช็อตนี้มัน
แม่งต้องดึงใครสักคนไปได้แน่ๆเลย สวย ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นโอ้โอ้มันแหลมถอยเลยถอยยะโอ้โอ้โอ้
ไม่โดน
อ่าออกมาเล่นออกมาเล่นเอ้าออกมาเล่น เด็ดขาดลีลาไปเลย อ้าวเชียละกู โอ้โหจับด้วยคอมโบนรก
เนี่ย เท่จะจัด
เออ เราจะแพ้ก็เพราะเลเตอร์นะกูว่าเกมเนี้ย โอ้
อ๋อ
สวยอยู่นะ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 
นี่โดน
โอเคฮะเตะกันล่างเดี๋ยวเราดันกลางเอ้ยด้านบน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 บน บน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  บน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  เอามาดิครับนอนนอน มาดิครับนอนนอน จบเลยนะเกลียดเล่นแล้ว เมื่อยวะเมื่อยนิ้วอ่ะ
ฮีโร่ปวดนิ้วนี่ว่ะ
เมื่อยนิ้วอ่ะเฮ้ย จุกรู It's my turn. มาดูแบบสดๆ คอมเมนต์แบบสดๆ ได้ที่ช่อง PJY Gamer ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ